พี่เป้ยขายของอยู่ที่นี่นานยังครับ
นานแล้วครับ
ประมาณกี่ปีได้แล้วครับเนี่ย
ถ้าพี่มาขายตรงเนี้ยเหรอปีกว่าแต่ถ้าอยู่ที่เนี่ยนานมากยี่สิบกว่าแล้วถ้าอยู่ที่เนี่ย
ปีกว่า อ๋ออยู่มายี่สิบกว่าปีใช่ไหมครับ
เออ
แปลว่าไอ้จุดชมวิวตรงนี้นี่นานกว่ายี่สิบปีอะครับ
นานกว่าเพราะว่า ตอนพี่มาอยู่นี่ใหม่ๆเนี่ยลิงมันเยอะกว่าเนี้ย
ลิงเยอะกว่านี้อะครับ
อืมแล้วพื้นที่มันกว้างกว่านี้ไง
อืม
แล้วพอพอมีคนเข้ามาอยู่เยอะก็เริ่มเริ่มเบียดเบียดมันเข้าไปแล้วไง
แล้วอย่างนี้มีใครมาดูแลไหมครับเนี่ยเรื่องปัญหาลิงปัญหาอะไรพวกนี้
อันนี้อันนี้พี่ไม่รู้อ่ะแต่เขาไม่ค่อย โดยแบบเผินๆนะไม่เห็นนะ
อืมไม่เคยเห็นใครมาจัดการอะไรเป็นพิเศษใช่ไหม
อืม แต่ตอนแรกเขาก็ประกาศอยู่นะว่าเป็นจุดชมลิงลิงแสมอะคนก็เข้ามาดูอยู่ช่วงตรงที่ยังไม่มีตรงข้างสะพานพระประแดงอ่ะ แต่พอมีตรงนู้นมาตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาให้เท่าไหร่
แล้วอย่างนี้เวลามีปัญหาพวกเรื่องขยะอะไรอย่างเงี้ยใครจะเป็นคนจัดการ
อันนี้พี่ไม่รู้ว่ะ พี่ก็เห็นกองอย่างนั้น
กองไว้อย่างนั้นเลย
<laughs> เออ
ไม่มีใครมาจัดการอะไรสักทีอะ
เออก็เห็นกองอย่างนั้นนะบางทีก็มาปักป้ายว่าห้ามทิ้งขยะ แต่ก็มันมันอย่างว่านะยิ่งห้ามทิ้งกูก็ยิ่งทิ้งเงี้ย ตรงไหนกูห้ามกูก็ทิ้งอ่ะ
อืมครับ แล้ว คิดว่าต่อไปจะเป็นไงครับถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อย
ต่อไปเหรอ บ้านก็คงจะเยอะขึ้นอ่ะ
ๆโอ้บ้านจะเยอะกว่านี้อีกใช่ไหม
อืมเพราะว่าตอนพี่มาอยู่ที่แรกเนี่ยสองฟากนี่เป็นป่าปืนหมดเลยนะ
อืม
ไม่มีบ้านคนเลยแถวเนี้ย มีก็มีไม่กี่หลังเอง แท็กซี่ยังไม่กล้าเข้าเลยตอนอยู่ใหม่ๆอ่ะ มันเป็นป่าปือหมดเลยเงี้ยรถสองแถวก็ไม่มีเมื่อก่อนเนี้ย
แล้วที่ของป่าส่วนใหญ่นี่เป็นของใครหรือเปล่า
อืมที่ส่วนใหญ่เหรอมีเจ้าของ
เจ้าของอยู่แล้วใช่ไหมแต่เป็นป่าเฉยๆอืม
ใช่มันมีโฉนด ใช่
พอคนเขามาก็เลยขาย
อืม ส่วนมากที่ขึ้นขึ้นเนี่ยเขามีโฉนดทั้งนั้นแหละที่ที่ไม่มีโฉนดก็จะเป็นตามแยกแยกสามแยกห้าแยกแปดแยกสิบสองอะไรเงี้ย จะเป็นของหลวง
แล้วไอ้ตรงลิงนี่คือใครเป็น
ก็มีโฉนดเหมือนกันแต่เขายังยัง น่าจะมีโฉนดอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ของรัฐใช่ไหมครับ
แต่เขายัง ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่
มีโฉนดอยู่ ก็แปลว่าจะถูกซื้อหรือขายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ก็ไม่แน่ก็แล้วแต่เจ้าของที่เขาอะ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเอาลิงไปรวมกับทางนู้นเลย แต่จริงๆอะความในลึกๆอะ มันคนละฝูงกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
อืม